出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめた。
เห็ดอริสปี
สักปี
เห็ดสกปี
พอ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 คำหยาบเกินคำหยาบ
เฮ้ยเรากำลังมีความคิดว่าจะใส่เป็นเนื้อแรปแทนชื่อคลิปละ
นะ
น่าสนุกดี
แค่นั้นมาเอาชุดด้วย
ได้ชุดแล้ว
เนี่ยอันนี้ไป
อ๋อ thank you
ดาบไป
เราต่อไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
เฮ้ยสาย
ถึงป่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดเท่ากันเร็ว
คงไม่ถึงว่ะ
ฮะ
คงไม่ถึง
เฮ้ยถึงดิต้องเฮ้ยเอ้า แค่จากไฟจากการนั่นหน่อยเออนั่น
อ๋อฮะ จีจี หลังเราอีกตัวใช่ไหม
โอ้ยแคนมันเอาของไปหมดเลย
เฮ้ย Ender Pearl เพียบเลย เว็บสวยว่ะ
เดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันอยากได้อยากอยู่
นี่แก๊ป
โอเคครับ
อ้าวอันนี้แทนก็ได้วะ
โอเค
อ่ะ เว็บ
อ้าว ขอบคุณนะ เฮ้ยมา คนละตัวคนละตัว แฮะบอกคนละตัวมาแยกอีกนั่นไงตายเลย เมื่อกี้นึกว่าเคจากการตัวนั้นไงเลยมองตรงนี้เลยตายเลยโอ้
ก็ตะกี้นึกว่าตายแล้วไง นึกว่าไอ้ตัวที่เราจัดการตะกี้ตาย
ก็ว่าไอ้ทำไมไม่ขึ้นว่าไอ้เราก็ติดตัวนั้นอยู่นะ รู้สึกว่าตายบ่อยมากเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นกับแคนเล่นกับแคน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ทุกครั้งเลยรู้สึกว่าอ่อนด้อยมากเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่เล่นกับคนอื่นเล่นกับคนอื่นนี่เล่นกับพวกไอ้เล่นกับใครกับนายกับออนไอเนี่ย
ดาวเหรอ
นะ
ดาวดาว
เออดาวนั่นแหละ
ดาวที่ลอยอยู่บน
ส่วนมากเป็นคนส่วนมากคนอยู่รอดสุดเลยนะ
คนสุดท้ายใช่ไหม อะไรประมาณนั้น
อยู่รอด
จะอยู่กับเราเท่านั้นแหละกูเอาตัวเองให้รอดมึงอะอยู่นิ่งๆไป
ตาย เออ
<laughs> อะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลย
แต่คนโดน first blood น่าจะเป็นเรา
มันอยู่ไหนวะที่เหลือ
แล้วมันอยู่ตรง มันอยู่เนี่ยตรงขอบนู้นเลยอ่ะ
ซีคาร์ด เป็นซีคาร์ดไม่น่าใช้อ่ะ
เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนอีกอะ
เดี๋ยวแคนอยู่ไหนแค่กำลังมา
ไหน
ทางซ้าย
โอเคเอาตรงถ้าตรงนู้นน่ะเห็นแล้วนะ
ตรงนู้นแน่นอนตรงนู้นอ่ะตรงนู้นแน่นอนมันเหลือแค่นั้นมันอยู่ตรงนู้นหมดเลย
ตรงนั้นนะ
เฮ้ยมีพรุ่งนี้จะมากลางให้พรุ่งนี้จะมากลาง โอ้ชุดกระโหลกโปมาบอกเลย
รู้แต่ก็อย่า
แต่ก็อย่าประมาทในฝีมือ
ใช่ ถ้ากูโดนคอมโบขึ้นมาก็จบไง
เออใช่
คอมโบตกตายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
Fuck you man
ไม่โดนเลย
ไม่กลัวไม่กลัวนะกลัวน้องแป๊บ
คือ กูกลัวว่าเวลากูไปอย่างเงี้ยมันจะตายเอาลองวะ
เลย
หายไปเลยใช่ปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันไม่โดนพื้นมันไม่โดนพื้นแต่มันเลยออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย แค่ธนูไฟได้ไงเมื่อกี้
ก็ถ้าเกิดได้อะไรนะ ไม่ถึงแล้วล่ะ ไม่ทั้งหมดละ เฮ้ยเห็นใครบางคนมาแถวนี้
เออเว้ยเพิ่งเห็น
ดิ
เฮ้ยมีผมว่ามันมาบล็อกทัน
<laughs>
ดีเจ อาริคูฮาคุคูฮาคุที่แปลว่ามดใช่ไหมฮะ
ใช่ไออาลีแปลว่ามดคูคูแปลว่าว่างเปล่า
เอ้ยอาริ มดที่ว่า
อยากรู้ความจริงไหมทำไมถึงตั้งที่เอ้ยมีใครอยู่แถวด้านล่างวะ
ว่างเปล่า อยากรู้มากเลย
หัวฟ้าหัวฟ้า
คนเดียวป่ะตรงนั้น
ไม่หมายถึงในเกมนะ
อ๋อ
ไม่ถึงตรงนั้นอะคนเดียวป่ะ
แม่คนไหนตรงไหนว่าแข่ง
ตรงนั้นตรงนั้น
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวป้าไปดูให้ เอ๊ะไม่มีใครเลย
มีคนหนึ่ง
เดี๋ยว
เออแต่แปลกทำไม Hypixel มันไม่ปรับมาเป็นเกม3อ่ะ
อ๋อมีคน มี คนเดียวอุ้ยนะแคนอย่าลงมาแคนอย่าลงมา
ทำไม Hypixel มันไม่ปรับมาเป็นเกมมันไม่ปรับเป็นเกม3อ่ะ
อย่ามานะ ไม่รู้
เวลาตาย
อันนี้ก็ไม่รู้ อยากให้ปรับมันก็อยากให้ปรับเหมือนกันนะ
เออ
ถ้ากูลงไปอย่างนั้นจะได้ป่ะวะ
ไม่ถ้าแคนไปตรงนู้นอะตรงมันอยู่ตกตายแน่นอนบอกเลย
ไม่ใช่ตรงนั้น ตรงนั้นอะ
นะตรงไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
แล้วว่าได้ แล้วก็ได้แล้ว
แคนระวังระวังมันอยู่ข้าง
อุ้ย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 แรงแรง
โอ้ปาสแมน
<laughs> มีตั้ง8อันใช้ได้เรื่อยๆ <laughs> พูดซะแบบ
แล้วแค่ไม่ตีบวกละ
โนดาบไม่ได้เอามา <laughs> ตะกี้มันดาบพิมพ์ใช่เหรอ
โนดาบเลยโนดาบเลย
มีแค่ดาบอันนี้อันเดียว
ไม่เห็นมีสมุดอยู่ตั้งเล่มหนึ่งนะ
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้หนึ่งอยู่ตัวแคนเหรอ
นี่มันทีมเดียวกันหรอคนละทีม คงไม่ต้องแล้ว
คนละทีมครับคนละทีมคนละทีมละคนละทีมละ ตาย
Yes sir fucking man
GG
5 คิว
โอ้อะไรวะแคนได้อีกคลิปได้ไหมยังไม่คลิปยังไม่ได้สักคลิปเลย
ท็อป <laughs> ท็อปอีกแล้ว